สวัสดีค่ะมื้อนี้กลับมาพบพ้อกับสาวผู้ไทยทางช่องสาวผู้ไทหัวเจอติดดินคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้พาลูกสาวคนโตมาโฮสโทค่ะ เฮ้ยลูกสาวเป็นคนฉีดน้ำนะคะ แม่เป็นคนถ่าย อันนี้รอบ แต่เดินก่อนก่อนพูนค่ะ ที่สาวผู้ไทถ่ายโถเพิ่งเกิดอันแห้งแล้งวันนี้ฝนตกไปสองเธอแล้วก็สาวผู้ไทก็โฮดน้ำด้วยค่ะวันนี้ก็ ก็เป็นเริ่มเป็นโถแล้วเด้อค่ะ อันนี้ปลูกต้นมะพริกนำเดี๋ยวสาวผู้ไทถ่ายทั่ว พี่หมวยถ่ายเอ๊ะรถตรงนั้นเดี๋ยวมันเดินใส่แม่ นะจ๊ะเดี๋ยวสาวผู้ไทพามาเบิ่งโถนะคะ เบิ่งว่าโถสาวผู้ไทน่ะเป็นอยู่บ่ค่ะพี่น้อง โอ้ยมาเด้อค่ะ เพื่อเยอะตำโถมาเอาน้ำสาวผู้ไทเด้อค่ะ ถั่วปลอดสารเด้อค่ะกรอบๆเด้อค่ะ อืมอันนั้นมันฝักนั้นมันจะแก่แล้วมั้งไม่ได้มาเก็บสักที เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะ มุมนั้นอุ้ยอย่าหกจักหน่อยค่ะ อย่าเพิ่งฉีดมาค่ะพี่หมวย เดี๋ยวแม่ถ่ายก่อน อันนี้มันอยู่หิมพนาเด้อค่ะ ฝั่งนี้ก็จะหกจักหน่อย สาวผู้ไทยพามาเบิ่งค่ะ บ้านมองนี้อย่างงามเลยพี่น้อง โทษสาวผู้ไทย ชุบ หิมพนา เดี๋ยวสาวผู้ไทยตกขนาดคลออยู่ดอก <laughs> ยางหิมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้า โอ้ยเบิ่ง โทษสาวผู้ไทยค่ะกำลังเป็นค่ะ โอ้อย่าเพิ่งฉีดมาใส่แม่นะคะ จะเพิ่งสงกรานต์กันนะลูก ฉีดไปฝั่งโน้นสิคะ อืม แม่จะถ่ายถั่วงามๆเพื่อพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ค่ะ โอ้ยถั่วฝักยาวสาวผู้ไทย ค่ะภูมินี้ค้างสาวผู้ไทยกับเอ็ดล้ำเอ็ดลอยไปค่ะ ทางเทิงเอาฮดสปริงเกอร์อยู่ค่ะ ค่ะ ถั่วถั่วถั่วฝักยาว จะเก็บกิน ก็ยังกินมีเมิด เอา ฝักไหนดีล่ะ ยังกินมีเมิดอย่ากินแล้วพี่น้องเบิ่งก็ว่ามันปลอดสารกะค่ะ เอาฝักนี้เนาะ มีใหญ่กระดอ ค่ะ กรอบๆอย่างกรอบเลยค่ะ โหสาวผู้ไทยอืม อย่างดกอย่างงาม บ้านเขาก็กำลังเป็นกระต้อมดอกกระต้อมมันนะคะ อืม จุพื้นเลย สาวผู้ไทยไม่ได้เอ็ดค้างเมิดค่ะ ไม่ได้เอ็ดค้างโถเบิดจุมองนะคะ พอดีสาวผู้ไทยกันยะเนี่ยเหรอไม่ได้เอ็ดค้างโถเมิด รถเยอะๆนะพี่หมวย อืมแต่กระโถ ยังยาว ฝั่งนี้ก็เป็นผักมะบวบค่ะ บวบเหลี่ยม เลือกบวบเหลี่ยม มะเขือเทศก็กำลังสุกจ้า เสื้อตำโถพอดีเลยจ้า พี่น้อง คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวผู้ไทยในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาหดน้ำค่ะ หดน้ำโถค่ะ